เว็บเติม Robux ที่ดีที่สุดสลัดบัคเติมง่ายขั้นต่ำเพียง 35 บาท เล่นไปด้วยเติมไปด้วยได้ เร็วสุด 5 นาที ไม่ต้องห่วงเรื่องโกง เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดมา 4 ปีแล้ว ไม่ได้มีแค่เติม Robux ถ้าใครอยากได้ของต่างๆใน Grow a Garden เขาก็มีขายกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวก่อนทุกคน ถ้าบอกว่ามาจากช่องกัปตันเล่นเกม รับไปเลยไอเทมหัววาฬสุดน่ารักงุย
โอเคครับทุกคนวันนี้เราจะมาหนีออกจากโรงพยาบาลกันเหมือนว่าโรงพยาบาลเนี้ยมันมีคนแบบว่าติดเชื้ออะไรก็ไม่รู้นะทุกคนซึ่งคือเราต้องออกไปจากที่นี่เราเป็นผู้ป่วยที่นี่นั่นเองนะฮะคือเราเป็นผู้ป่วยบ้านั่นเองคืออันนี้โรงพยาบาลบ้านั่นแหละเห็นไหมไอ้นี่บ้าไหมไหนเห็นไหมไปเกาะบนอยู่บนฟ้านั่นเองนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมเนาะโอเคเราอยู่กับคุณมาก้านะเป็นเบคอนนะโอเคเราไปกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะใครมันทำน้ำเขียววะคือนี้นั่นเป็นน้ำเขียวนะฮะน้ำเขียวของหมอที่กินแล้วก็ทำหกไว้เชียวหูยถามจริงอันนี้มันจะเป็นแบบว่าอันนี้เปล่าแบบว่าหมอฟันอะไรเงี้ยเห็นว่ามันมีอันนี้น่าจะเอามาผ่าฟันหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันมันเอาไปผ่าตัดช่วงไหนวะคือพี่จะเอาไปตัดหัวตัดแขนตัดขาใครวะพี่อันใหญ่แล้วเนี้ยใหญ่กว่าหัวผมอีกเชไปเหมือนว่าอันนี้เราจะต้องดึงสับคันโยกนะฮะสับคันโยกแล้วก็อะไรเปิดอ๋อเชเลเซอร์นี้หายไปฮะประตูก็เปิดด้วยเชไปกันต่อฮะไปกันต่อไปกันต่อปึ๊บปึ๊บรู้สึกว่าห้ามโดนท่อหรือเปล่า ไปเชื่อมอ้าย เรียบร้อย อะไรวะเอา ตายอีกแล้ว อะไรวะยังไม่ทันได้โดนอะไรเลยชิบเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ห้ามโดนควันแน่เลยผมว่า อุ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่เป็นสไปเดอร์แมนเหรอครับสไปเดอร์แมนภาคไหนวะเนี่ยดูดิเกาะท่อตาเขียวด้วยเชไป เราสามารถมาพูดคุยกับน้องสไปเดอร์แมนคนนี้ได้นะคะว่าเฮ้ยพี่ชื่ออะไรอะไรอย่างนี้นะผมเนาะ โอเคพี่สวัสดีครับแต่สไปเดอร์แมนบ้านไหนมันตาสีเขียววะแปลกๆนะฮะเชไปกันต่อไปกันต่อชิบอุ้ยเจออีกแล้ว เราเจอมันอีกแล้วทุกคนเราเจอไอ้สไปเดอร์แมนตาเขียวอีกแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่ามันเป็นสไปเดอร์แมนแบบเวิร์ดไหนนะฮะเชไปต่อเพื่อนไปเร็วเพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเร็วอันนี้ผมก็ไม่รู้จักใครนะผมเรียกเพื่อนมันก่อนนะฮะโอเคสวัสดีเพื่อนไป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 ต่อไปต่อเขาบอกว่าอันนี้ให้วิ่ง วิ่งทำไมวะโอเคผมลองโอ้ไฟดับไฟดับแล้วไงต่อเกิดอะไรขึ้นว้า เดี๋ยวตามลูกศรตามลูกศรไปตามลูกศรไปตามลูกศรไปแล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อต้องไปไหนต่อไม่รู้ตรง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 แล้วเลี้ยวขวาอันนี้มั่วนะโอ้ my god โอ้ my god โอ้ หัวใจจะวาย หัวใจจะวาย โอ้ my gosh เอาใหม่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  ไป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 เร็ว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 โอเคเราต้องออกขวาออกขวากันทุกคนไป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 รอบนี้ขอแบบว่าว่องไวรวดเร็วเลยแน่นะฮะ คนน่ากลัวเมื่อกี้ คือตามไม่หยุดเลยอะโอเคทุกคนทางนี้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  ชึบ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 ไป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 แล้วไงต่อแล้วไปไหนต่อนี่เป็นประตูเป็นประตู ชึบอ้ายรอดรอดรอดไอ้ผีบ้าไอ้ผีบ้าไอ้ผีบ้าตามไม่ได้ว้ายโอเคเรารอดแล้วนะทุกคนคอแทบแตกนะฮะอุ้ยอันนี้มันเป็นเข็มฉีดยาไม่ทราบว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมียาอะไรบ้างนะฮะนี่ hack map อ่ะ ตาย กะจะ hack map ซะหน่อยนะฮะแต่เมื่อกี้มันก็ hack ได้อยู่นะจริงๆเอาดี พี่ กลับมาก่อนกลับมาก่อนชึบห้าผมจะ hack map ให้ท่านผู้ชมดู ชึบอ้าว อะไรวะเมื่อกี้ยัง hack ได้อยู่เลยคือไม่เป็นไรช่างมันช่างมันช่างมันไปแบบว่าตามแบบว่าคนปกติเขาไปกันแล้วกันนะฮะชึบ ชึบชึบอันนี้ไปไงต่อ อย่างงี้โอเคก่อเข็มแบบว่าฉีดยานะฮะโอเคประตูนี้เปล่าไม่ใช่ประตูนี้ประตูนี้โอเคหุ้ยอะไรมันโหดจังวะโห อ้าว กลายเป็นลูกชิ้นเอ็นเนื้อเลย โอเคโอเคเหมือนว่าอันนี้มันจะหนีบนะฮะ ค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็นปึ๊บโอเค อันนี้ ดีนะถ้าไปปุ๊บนี่คือตายเลยโอเคไปต่อโอ้ my god นี่มันน้ำลาวานี่มันโรงพยาบาลจริงหรือเปล่าทำไมมีน้ำลาวามีควันด้วย ไม่ใช่มีแค่ลาวามีควันด้วยครับควันขโมงใช่นะฮะโอเคไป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  ระวัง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  คือเรียกได้ว่าอันนี้เป็น obby ที่แบบว่ายากที่สุดในทศวรรษที่ผมเล่นมาเลยนะทุกคนคือมันแบบ ว่าเขาเรียกว่าอะไรคือมันยากเกินไม่เกินหรอกคือมันก็แบบว่าคือสำหรับผมมันก็แบบว่ายากมันนิดนึงนะคะนะยากประมาณแบบว่า1/10แล้วกันนะโอเคอันนี้ไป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 นี่เข้าท่อนะฮะโหอันนี้มันเป็นเขาวงกตเลยว่ะที่ผมขออนุญาตเปลี่ยนมุมมองได้ไหมอะ เปลี่ยนได้ไหมอะไม่ได้โอเคโอเคโอเคผมว่าอันนี้ต้องค่อยๆเดินนะฮะคือมันมืดมากในนี้ ค่อยๆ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 ชึบทางไหนวะโอเคอันนี้ผมเดินมั่วนะทุกคน ผิดๆถูกๆก็ขอโทษด้วยกันขอโทษละกันโอเคนี่ทางนี้เปล่าทางนี้เปล่า อ้าวทางตัน <laughs> ทางตันทางตัน ทางนี้เปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะทางตันโอเคโอเคผมว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเราจะต้องตรงไป ทางนี้เปล่าทางนี้เปล่าอ่ะเลี้ยวซ้ายชืบทางตันไหมตันปะตันปะไม่ตันโอเคไปต่อไปต่อไปต่อเฮ้ยรอดว่ะรอดว่ะคนดู ใช่ไหมเนี่ย ทางถูกไหมโอเคถูกทางหุยนี่มันใครวะเนี่ย คนดูดิ เหมือนมันแบบว่ากำลังโดนผ่าตัดอะไรก็ไม่รู้ว่ะถ้าดูฟันมันดิ โคตรคมโอ้โหถึงแม้ไม่ใช่คำคมแต่ก็โคตรคมเลยนะโอเค อันนี้คือเราจะต้องไปไหนวะ เข้าในปากเหรอ ชึบอ้าโดนกินอ้าโดนกินอ้าโดนกินโดนกินแขนโอ้ my gosh อ้าโดนกินโดนกินโดนกินนิ้วหาย อุ้ยเหมือนว่าตอนนี้เราเข้ามาในปากไอ้เด็กคนนั้นนะไม่รู้ว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เป็นอะไรก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นเด็กนะฮะโอ้โหเข้ามาในปากนี่ปากมันกินอะไรไปบ้างวะเนี่ยมีโอ้ยมีมือคนด้วยถึงว่าทำไมฟันมันคมขนาดนั้นที่ฟันมันคมเพราะมันเอาไปกัดมือนั่นเองเช็ดผมว่าลายต่อไปน่าจะเป็นมือเรานะฮะโอเคอันนี้น่าจะห้ามโดนสีเขียวๆนะฮะพึบใช่ไหมฮะชึบโอเคไปกันต่อโอ้ยมีมือสองข้างเลยอ่ะอุ้ยโคตรน่ากลัวโอ้ยมีลูกกระตาด้วยแม่เจ้า โอเค ไม่มองตามใช่ไหมวะ ชิมไม่มองตามแล้วไปเชไปต่อฮะชึบฟึบโอเคไปต่ออันนี้ต้องไปไหนวะเนี่ยไปตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าซี่โครงผมว่าซี่โครงมากกว่าอ่ะชึบโอเค ฟึบโอเคฮะไปต่อไปต่อไปต่ออันนี้ไปแบบว่าชิวๆเลยชึบชึบชึบโอ้ยเรามันเสียเอ้า อะไรอ่ะ เอ้าเมื่อกี้ผมว่าเราก็ผ่านแล้วไม่ใช่วะชึบเอาใหม่ชึบ ชึบฮะชึบโอเคเหมือนว่าห้ามโดนแบบว่าไอ้น้ำนี่เลยนะฮะนั่นเป็นสมองเหรอวะ เป็นสมองหรือไส้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นแบบว่าหยึกๆๆๆอ่ะโอเคไปกันต่อไปกันต่อครับโอเคอันนี้เป็นว่า มันคืออะไรวะเนี่ย ฟันมันหนอทำไมมันมีหลายฟันจังวะ คือมันเอาไว้เคี้ยวอ๋อมันเอาไว้เคี้ยวแบบว่าเนื้อมนุษย์นั่นเองคิดว่าแบบเคี้ยวไม่เข้าอะไรงี้เคี้ยวเนื้อมนุษย์นะฮะคุณนี่ไม่เป็นกระดูกว่ะ มันส่วนไหนวะเนี่ยใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะว่านี้ส่วนไหนของไอ ตัวนั้นนะฮะผมไม่รู้เลยว่ะอุ้ยผมนึกว่าจะโดนไอตัวข้างบนไม่ได้ซะแล้วเขียนนี้ น่าจะเป็นไส้หรือเปล่าเอ้า เอ้า <laughs> งงนะเนี่ยงงโอเคเหมือนว่าห้ามโดนหรือเปล่าห้ามโดนไอ้ดำๆนะฮะชึบโอเคผมนึกว่าให้โดดตรงดำๆชึบอันนี้มันเป็นไส้หรือเป็นสมองวะ น่าจะเป็นไส้มากกว่านะเชื่อนี้แหละซี่โครง โอเคไปรีบไปดีกว่าชึบอะชึบอะชึบอะชึบขึ้นฟึบอะฟึบฟึบเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นคนไม่มีหัวใจไงวะ ไอ้นี่มันไม่มีหัวใจเหรอโอ้โห ถึงว่า อ๋อ เดี๋ยวนะ โอ้ยมีเสียงด้วย โอ้มีเสียงเพิ่ม damage โอ้โห โอ้โห โอ้โหเสียงมันเหยียบอะไรแบบว่าแบะๆนะฮะเสียงเหมือนแบบว่าเหยียบ อะไรช่างมันเถอะวินี่เป็นสไลเดอร์ว่ะ สไลเดอร์สไลเดอร์โอ้กิ้ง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 เอาไม่เห็นกิ้งอ่ะพี่กิ้งไม่ได้กิ้งกิ้ง มันไม่กิ้งให้ผมอ่ะ ทำไมต้องเดินเอาอ่ะ มันไม่กิ้งให้ผมอ่ะคนดู <laughs> เราต้องเดินเอาเองเฉยเลยอ่ะโอเคไปกันต่อฮะคนอันนี้อะไรวะเนี่ย get to the vent get to the vent เหรอแล้วไหน vent น่ะ get vent เหมือนน่าจะแปลว่าช่องท่อนะฮะช่องท่อนะไม่ใช่ช่องคลอดนะเชฟโอ้ยเสียงอะไรวะ โอ้ยไอ้นี่อีกแล้ว ไม่เอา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 โอ้ my gosh เราต้องขึ้นต้องปีนปีน แสบคอเลยทุกคน แสบคอเลยท่านผู้ชมครับ โอเคไป ผมว่าต้องแบบว่าออกซ้ายหน่อยกันนะฮะออกซ้ายหน่อยซ้ายโอ้ยมันจะไปไหนไปไหนด้วย แสบคอแล้วนะจ๊ะ เขาเจ็บเอ้า เฮ้ย ไอ้ ยอมโดนหลอกนะฮะ เอ้ยมีบั๊กเฉยเลยนะฮะโอเคไม่เป็นไรมาเอาใหม่ ชิปไปเลยผมว่าต้องไปทางนี้เว้ยอ๋อไม่ใช่อะไม่แล้วเองจะมาทางไหนกันแน่วะเองบอกพี่หน่อยได้ไหมล่ะวะเฮ้ยไปก็ต่อชิปอุ้ยเหมือนว่าต้องไต่เชือกอะไต่เชือกโอเค รอดเยี่ยมผ่านมาจากไอตัวนั้นสักทีผมไม่ค่อยชอบเลยตัวนั้นน่ะตามผมทีไรนี่ขนลุกตลอดนะฮะชิปไปกันต่อ ชิปอันนี้มันเป็นแบบว่าอะไรวะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าท่อน้ำทิ้งนะฮะแล้วถ้าท่อไม่น้ำไม่ทิ้งได้ไหมถ้าท่อน้ำไม่ทิ้งอ่ะก็จะเป็นท่อน้ำ ช่างมันเถิดนะฮะ ชักจะพูดมากไปละทีนี้อ๋อลอดช่องอ๋อไม่ใช่ลอดช่องแล้วไปไหนอ่ะ พี่ให้ผมไปไหนอะพี่ตรงนี้เลย ใช่เหรอ อ๋อนี่ทางนี้โอ้โหคือถ้าโดดลงไปนี่เหม็นเขียวเลยนะฮะเอ้ยเหม็นเขียวเหม็นเน่าเลยคือมันเป็นน้ำเน่าไม่ใช่เป๊ปซี่โคดาแฟนต้ายามาฮ่าซาซูกิโตโยต้านะฮะไปต่อชึบคือเราสามารถแฮกได้ไหมวะเฮ้ยแฮกได้ว่ะเฮ้ยอยู่ในช่วงกัปตันแฮก map นะฮะเฮ้ยอันนี้ท่ออะไรอ่ะ คนดูนี่ท่ออะไร อันนี้คือท่ออะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> Run home เขาบอกให้เราวิ่งกลับบ้านท่านผู้ชม เขาให้เราวิ่งกลับบ้านจริงเหรอ ไม่มีแล้วเหรอ สงสัยมันจะต้องวิ่งกลับบ้านจริงๆเหรอคือเราจะเข้าท่อตรงนี้เขาบอกให้เราวิ่งกลับบ้านโอ้ยไอ้ดีมาอีกแล้วอย่าพี่อย่าอาจุกอาจุก กะจะจุกซะหน่อย โดนเลย อะไรวะโอเคเอาเกินมาตรงนี้ได้อยู่โอเคผมต้องดูลาดราวก่อนว่าบ้านเราอยู่ทางไหนผมไม่รู้ล่ะผมวิ่งมั่วๆเลยแล้วกันนะฮะเราชี้ซ้ายไปชี้ซ้ายชี้ซ้ายชี้ซ้ายไปฮะชี้ซ้ายไปฮะชี้ซ้ายไปชี้ซ้ายไปอุ้ยอันนี้อย่าไปเหยียบโอเคเหมือนจะต้องขึ้นกล่องขึ้นกล่องขึ้นกล่องอ่ะแต่เอา โอเค มันก็แค่นี้นี่หว่าทำไมผมรู้สึกว่ามันไกลจังเลยวะดูดิทางมันแค่นี้ ก็นึกว่าไกลเชฟชึบเชเหมือนว่าเราชนะแล้วเหรอ เย้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผมเหมือนว่าเราจะรอดมาจากไอ้โรงพยาบาลบ้าโรงพยาบาลผีสิงโรงพยาบาลบ่อน โรงพยาบาลบ่อนโรงพยาบาลหลอนเหมือนว่าเราได้แบบว่าออกมาได้แล้วนะฮะกลับบ้านสบายใจแบบ โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ